เรากลับมาอยู่กันใน Garten of Banban Chapter ที่ สาม นะครับ กับการถอดวิญญาณสำรวจเกม มาดูกันว่าวันนี้จะเจอ secret หรือว่า Easter egg อะไรอีกหรือเปล่านะฮะ ครั้งที่แล้วเนี่ยสำรวจไปประมาณครึ่งเกมแล้ว แต่ว่าเกมมันเข้ามาแล้วเหมือนเกมมัน hang ๆไงไม่รู้นะฮะ ผมก็เลยเริ่มใหม่นะครับ พอเริ่มใหม่แล้วผมถอดวิญญาณจากตรงนู้นมาตรงนี้เลย มันก็เลยข้าม cutscene ไปเยอะเลยนะฮะ ตรงนี้คือที่เราต้องแก้ puzzle ของเนปนาลีน่านะฮะ ทำการทดลอง ซึ่งมันมีห้องตรงนี้อยู่ ห้องตรงนี้เนี่ยเปิดได้ แต่ว่ามันมี puzzle อยู่นะฮะ อ่ะเปิดไม่ได้แล้ว อ๋อต้องเอาการ์ดนี้ก่อน เข้ามาปุ๊บ สวัสดีครับเนปนาลีน่ายังไม่ตื่น แล้วก็ยืนฟังเสียงของเจ้าแบนแบนอีกครึ่งชั่วโมง
Permanent solution.
จริงๆเราถอดวิญญาณอยู่แล้วเราไม่ต้องฟัง ก็ได้นะฮะเราแค่
Nabna was that solution.
เปิดประตู
We had a theory that Nabna was as aggressive as he was due to his loneliness.
ครับ ปล่อยให้เขาพูดไป โอ้
We never got to prove his theory right, as the collapse happened during the surgery.
เขาไปแล้วแบนแบน
That's where you come in.
คือจริงๆ
Carrying out the final steps of surgery.
ต้องทำ puzzle ก่อนไม่ใช่เหรอถึงจะตื่นได้
I hope that wasn't too hard.
Givanium related
อันนี้เปิดประตูแล้ว
Procedures are very delicate.
อ้าวเสียงซ้อนกัน
Anyway, so
Grab the audio.
ตื่นขึ้นมาเองเลย
The aquatic center is installed.
โอเคครับแบนแบนมีสองคน นะฮะ
The hard part is already done.
แย่งกันพูดแล้วก็เปิดตรงนี้
All you need
เอายังเปิดไม่ได้เอาไม่เป็นไร เปิดเอง
droplet symbols is where that's
ข้างในนี้จะมี puzzle อยู่นะฮะ ซึ่งเราต้อง
When the screen will light up with a symbol of the needed concentration.
ใช้ ลำดับการ กดสัญลักษณ์ของตัวละครนะครับ
For simplicity,
ซึ่งมันจะอยู่ในตรงนี้
concentrations have been represented by colors.
ในโน้ตตาม จุดต่างๆนะฮะ มันจะมี คิว อาร์โค้ดให้สแกน แล้ว ก็มีตัวเลขบอกอยู่แต่ว่า
Key the right concentration.
ผม ไม่เก็บตรง
Collect it in the syringe and give it to Nabna.
นั้นละกัน เราใช้วิธีการเดิมเลยนะฮะใน การ
The machine with the color types wrong puzzles.
เปิดตรงนี้ ข้างในนี้มัน คือแผ่นดิสอีกม้วนหนึ่งฮะ
When that happens, use the given prompt to revert
แผ่นดิสไม่ใช่วิดีโอนะครับ เป็นแผ่นดิส เป็นเสียง
normal to the screen.
เมื่อกี้เราเก็บ แผ่นนู้นไป
The buttons on the walls will also
แผ่นนู้นนี่เป็นเสียงของเนปนาลีน่า แต่แผ่นนี้คืออะไร
When that happens, hit any feature stops if any of the four D Ps
ถ้าเก็บไป ได้มาอีกแผ่นหนึ่ง
And what happens next is never good.
puzzle จบไปแล้วแบนแบน
The best of us perform Givanium procedures,
ยังอธิบายไม่จบแผ่นดิสถ้าเกิดใส่เข้าไปมันจะเป็นแผ่นไหนอะ
but
จะเป็น แผ่นไหน เป็นเนปนาลีน่าใช่ไหมใช่ เอาละฮะ ทีนี้เราจะไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น <laughs> ค้างครับ <laughs> ค้าง เดี๋ยวนะ ทำไมไม่เดินล่ะ อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หรือว่ารู้ว่าเราแบบถอดวิญญาณได้ ก็เลยหยุด ไม่เอาสิ jump scare แน่เลย อืม ไม่ jump scare ด้วย แต่มองตาม เข้าไปในห้องนะ เออ แล้วพอทีอย่างเงี้ยเดิน อาจจะต้องใส่แผ่นดิสแผ่นนู้นก่อนหรือเปล่า แล้วค่อยมาเก็บแผ่นนี้ เพราะว่าอันนี้ยังเปิดไม่ได้นะฮะ เออ อาจจะต้องแบบอันนู้นก่อน แล้วค่อยมาเก็บแผ่นนี้ อ่าทีละอันทีละอัน อ่ะ แล้วก็ยืนคุยกันสักแป๊บหนึ่ง นี่แหละนี่แหละ
At last,
จังหวะนี้แหละ
he's no longer miserable.
ไปไหนไปไหนเกิดอะไรขึ้น
I'm surprised they both weren't originally members of the mutants below.
เกิดอะไรขึ้น
They certainly fit.
เอ้าหายไปเฉยเลย อยู่ๆก็หายไป แล้วนี่หายไปไหน มาอยู่แทนที่ ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นครับ มีหมวกตกลงมา ผมนึกว่าแบบโดนผลักตกอะไรอย่างนี้ ไม่มี คือไม่ได้ทำแอนิเมชันเอาไว้ใช่ไหมเพราะว่าไม่คิดว่า <laughs> จะมีใครออกมาดูข้างนอกอย่างนี้ถ้าเกิดผมหยิบหมวกอันนี้ก็จะมี Stinger Flynn ออกมา ทีนี้ Stinger Flynn ก็จะพาเราไปขับรถ ใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บแผ่นดิสอีกอันหนึ่งแล้วกันไปขับรถก่อน เป็นฉากที่ทุกคนชอบนะฮะฉากขับรถ อบอุ่นเหมือนครอบครัว มาจากไหนโอ้ขึ้นมาจากข้างล่าง <laughs> ลอยขึ้นมา ฮัลโหลสวัสดี The Fast ภาคแมงกะพรุนขับรถ สวัสดีพวก นาย
Hey you.
อ่ะฮะ
Finally awake.
ตื่นแล้วเหรอถอด วิญญาณได้ไหม
Can't blame you for taking a nap.
ถอดวิญญาณได้
Feels like you've been in this car forever.
<laughs> เอาละอ้าวเฮ้ย มาด้วยเหรอ
So, Singer,
เฮ้ยไม่รู้
when are we arriving at this place called...
แนบแนบมาด้วย
I believe we
เฮ้ยไม่ถอดวิญญาณไม่รู้นะเนี่ย อ้าว
Please put some music on since we're gonna be out here for a while.
อ่ะฮะ จะไม่หลงทางได้ยังไงอยู่กลางทะเลทรายอย่างนี้ ไม่ใช่ความผิดของแมงกะพรุนเลยนะ เฮ้ยแนบแนบไปไหนแนบแนบ ตามมานี่สิ ไม่มีนะต้นไม้อยู่ไหนเนี่ย อ๋อนี่ ลบทิ้งไปเลย ลบทิ้งไปเลย <laughs> ชนไหมคราวนี้ ไม่มีต้นไม้ เอ่อ เอ่อ อ่า <laughs> รถไม่ชนแต่ทุกคนหยุดหมดเลย ปลอดภัยดีใช่ไหมทุกคน <laughs> ผมช่วยชีวิตพวกเขาไว้ได้ฮะ รถไม่ชนนะครับแต่คัสซีนค้างไปเลย อ๋อต้องหันไปมองข้างหลังถึงจะมองเห็น ตอนเล่นปกติคือไม่คิดไงว่าต้องหันไปมองข้างหลัง เพื่อนไม่ยอมให้แนบแนบขึ้นรถแต่แนบแนบอยากไปด้วยฮะ อ๋อนู่นนู่นนู่นอยู่นู่นแนบแนบ ต้นไม้ต้นไม้ ต้นไม้ <laughs> ไม่น่าเลยอ๋อแล้วก็มาตรงนี้ก่อนใช่ puzzle ในโซนที่เจอกับคุณหอยทาก แต่เรามาในร่างของคนขับรถเมื่อกี้ไปดูก่อนแป๊บหนึ่ง สรุปคือ จัมโบ้จอช ใช่ไหม หรือว่าใคร แขนใครเนี่ย อ๋อ หาง หางเจ้าตัวนี้นี่เอง นึกว่าจัมโบ้จอช เปิดอันนี้ ไม่ต้องทำได้ไหมไปเลย จบไหมเนี่ย ได้เหมือนกัน ผ่านเหมือนกัน <laughs> เราเล่นจบไปแล้วนะฮะ รอบหนึ่ง เอาละมาตรง นี้
Finally, you're waking up. I was getting really bored here.
เจอกับเจอกับเป็นไบลีน่า
That big green
ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง หยิบมาเลย Easy solution Easy solution เป็นไบลีน่า ลุกขึ้นมาสิ เออ <laughs> เจมส์จอชยังไม่ได้มาเลย ไปดูหน่อย ไม่มีฮะ อาจจะต้องแบบรอเขาโหลดขึ้นมา ตอนนี้เขามาตรวจ เราไม่ได้ดู อ่ะไม่เป็นไร เดินนำหน้าไปเลย แล้วก็เป็นเบลีน่าเนี่ยจะเดินไปตรงนู้น อ้าวประตูไม่เปิด ออกมาได้ไหม ผมยังไม่ได้เปิดประตู ดูสิ ชนประตู ประตู <laughs> ประตูไม่เปิดก็ไม่ไป อ่ะถ้าเปิดให้ล่ะ เดินไหม เดินมาสิ เปิดให้แล้ว เบลีน่า เปิดให้แล้วเนี่ย มาตรงนี้สิ อ่ะ แผ่นดิส แผ่นของในห้องนี้นะฮะ อ่าฮะ เหมือนระบบจะจำไม่ได้ว่าคือแผ่นอะไรนะฮะ Unrecognized แนบๆไม่ออกมา แล้วมันคือแผ่นอะไร โอ้ I am sorry ฉันขอโทษ อ้าว ขอโทษทำไม อุ้ย อันนี้หลอน เป็นแผ่นเรียกเจ้าตัวนี้ออกมาฮะ แล้วมาตอนเช้าไม่ร้อนเหรอ ร้อนไหม ปกติอยู่ตอนกลางคืนใช่ไหม ทีนี้ อ๋อ อยู่ที่ทะเลด้วยนี่ลืมไป แมงกะพรุนไม่มา เป็นแผ่นเรียกเจ้าตัวนี้ออกมาฮะ โอเค ประมาณนี้ก่อนนะครับ เราค่อยมาต่อคลิปหน้านะฮะ